สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
The Friend Important Day ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเดือนตุลานั่นเอง
The Friend Important Day ค่ะ
แล้ววันนี้วันแรกเราก็จะมาเอาใจสายกาแฟนิดนึง เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรคะน้องเอ๋ย
วันกาแฟสากลนั่นเองค่ะ
เย
วันกาแฟสากลนะคะ
้
ตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองของคอกาแฟทั่วโลกนะคะ ร่วมกันดื่มด่ำกับเครื่องดื่มอันหอมกรุ่นนะคะ พร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษจากร้านกาแฟต่างๆ
กาแฟนะคะถือเป็นเครื่องดื่มหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติเลยเพราะว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานมากด้วยกลิ่นอันหอมกรุ่นชวนหลงใหลของเครื่องดื่มสีเข้มนะคะที่ช่วยปลุกยามเช้า เพราะว่าทุกเช้าทุกคนต้องกินกาแฟ
ถูกต้อง
ทำให้ไม่แปลกเลยนะคะที่ความนิยมในการดื่มกาแฟจะมีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันด้วยเหตุนี้นะคะถ้าไม่ผิดก็จะเกิดอีเวนต์สุดพิเศษอย่างวันกาแฟสากลนั่นเองค่ะ International Coffee Day นะคะทำให้คอแบบคอกาแฟนะคะหรือหรือผู้ที่รักในกาแฟเนี่ยก็จะดื่มกาแฟทั่วโลกมาเฉลิมฉลองกันในวันนี้นะคะ
ที่มาของวันกาแฟนะคะ ก็คือ ไม่ได้มีจุดกำเนิดที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ย ก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองให้กับวันกาแฟนะคะ หรือว่าวันกาแฟแห่งชาติมาเนิ่นนานหลายปีแล้ว ซึ่งส่วนมากนะคะก็ได้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ส่วนชื่อวันกาแฟสากลเนี่ย ได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกโดยพิพิธภัณฑ์อาหารเครื่องดื่ม ซอลเทอร์นะคะ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อจัดงานเทศกาลกาแฟนิวออร์ลีนส์ในสหรัฐอเมริกาขึ้นนั่นเอง
ความนิยมในการเฉลิมฉลองวันกาแฟได้แพร่หลายไปทั่วโลก โดยแต่ละประเทศนะคะมีการจัดตั้งวันกาแฟแห่งชาติไม่ตรงกันนะคะ เช่นในประเทศจีนเนี่ยจะยึดวันตรุษจีนเป็นวันกาแฟแห่งชาติค่ะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะจะใช้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ศรีลังกาจะใช้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ และอีกหลายประเทศอย่างเช่น ออสเตรเลีย แคนาดา อังกฤษ ฮังการี มาเลเซีย นอร์เวย์ สหรัฐ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และไต้หวันนะคะ ก็จะถือเอาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นวันกาแฟแห่งชาติค่ะ
กระทั่งในเดือนมีนาคมปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ องค์การกาแฟสากลเนี่ยก็ได้เห็นชอบที่จะเปิดตัวงานเฉลิมฉลองวันกาแฟสากลอย่างเป็นทางการขึ้นมาครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองห้าห้าแปด ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในของงาน Expo ปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่มิลานโดยประเทศอิตาลีนะคะ โดยภายในวันกาแฟสากลนี้เนี่ย นอกจากเป็นวันที่พิเศษสำหรับเหล่าคอกาแฟนะคะ ได้มาร่วมฉลองในการดื่มกาแฟกันอย่างสนุกสนานแล้ว วันกาแฟสากลยังถูกใช้เพื่อส่งเสริมการรับซื้อผลิตกาแฟในราคาที่เป็นธรรม ตลอดจนช่วยปลุกจิตสำนึกให้ผู้คนได้ทราบถึงชะตากรรมของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟด้วย
และในช่วงเวลาสุดพิเศษอย่างวันกาแฟสากลนะคะ ธุรกิจกาแฟหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะฉลองวันดังกล่าว ด้วยการมอบกาแฟฟรีหรือส่วนลดพิเศษให้แก่คอกาแฟทั้งหลาย บางร้านนะคะยังยินดีมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้แก่ลูกค้าผู้น่ารัก จนถึงการแจกการ์ดหรือคูปองพิเศษให้อีกด้วยค่ะ
ก็พี่ชาชอบดื่มกาแฟอะไรคะ
ไม่ชอบดื่มแต่ว่ากินได้ก็คือกินได้แค่ลาเต้ค่ะเพราะมันผสมนมก็ไม่ได้แดงมาก
ของเอยก็ ปกติไม่ดื่มกาแฟค่ะดื่มชา
ดื่มชาก็ได้คาเฟอีนเหมือนกันนะคะตื่นเหมือนกัน
ถูกต้อง อืม
โอเคค่ะวันนี้เอิญมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะว่า อี พี หน้าเราจะพูดถึงวันอะไรแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่
Okay.
ช่องทาง YouTube BEFRIEND Entertainment นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ